รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการร้องข้ามกำแพงได้รับอนุญาตให้ถ่ายทำรายการจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และมาตรการของ Workpoint Studio ที่ระบุว่าทีมงาน ดารา และผู้ร่วมรายการทุกคนสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ถ่ายทำในสตูดิโอไม่เกิน 20 คน และเริ่มถ่ายทำได้หลังจากผลตรวจโควิดของทุกคนออกมาพบว่าไม่พบเชื้อ เพื่อความสุขของผู้ชมและรับผิดชอบต่อส่วนรวม
วันนี้มาเป็นซุปตาหน้ากำแพงวันแรกค่ะ ขอร้องพี่ๆอย่าแกล้งหนูมากนะคะ เพราะว่าหนูนี่คิดหนักเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไปแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องข้ามกำแพงครับซุปตาทั้ง3คนพร้อมอยู่แล้วครับกรี๊ดดังๆเลยพี่กบทรงสิทธิ์ครับน้องกรี๊ดอัษฎาพรและพี่แอนอรดี โอ้การเปิดรายการวันนี้ต้องใช้